เพราะว่าผมยังสรุปความไม่ได้เลยครับที่ผมอะพูดกับทุกคนว่ามันสนุกมันคือการทดลองเพราะว่ามันจะได้คอยบอกตัวเองอะว่า เรายัง เรายังไปไม่ถึงไหนอะไรเงี้ยเรายังต้องเรียนรู้อีก มันมีอะไรให้เราค้นหาอีกเยอะเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนสรุปยากแต่ว่าเอาเป็นว่า เราอยู่กับความเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับ การที่เรา ฝึกสมาธิหรือการที่เราปฏิบัติอะ คุณลองนึกถึงคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งอะร่างกายเราถ้าคนเข้าใจศาสนาหรือ เรียนเรื่องนี้มาผมว่าพื้นฐานเราจะรู้อยู่แล้วว่าสังขารมันเป็นอะไรที่มันปรุงแต่งแล้วมันเป็นอะไรที่มันไม่เที่ยงอยู่แล้วมันมีวันที่มันสลายไปแน่นอนเพราะฉะนั้น นี่เรากำลังอยู่กับ อุปกรณ์เทคโนโลยีชั้นยอด ที่ไม่เคยถูก defragment เลย ไม่เคยบางคนทั้งชีวิตใช้แต่ความคิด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 บางทีใช้ความคิดหลอกความรู้สึกตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยผมว่าการทำความทำสมาธิอย่างน้อยมันทำให้เรารู้ว่า layer ของความรู้สึกเนี่ยมันเกิดก่อนความคิดนะ บางครั้งความคิดมันมาหลอกให้เราแบบคิดแบบไม่ให้รู้สึกต่างๆนานามากมายแต่จริงๆมันอาจจะมาจากแค่เรื่อง ปิ๊ดเดียว ผมก็ไม่รู้ว่าจะสรุปความให้มันเข้าใจง่ายยังไงแต่เอาเป็นว่า ไม่มีอะไร จะเข้าใจไปกว่าการลงมือทำด้วยตัวเอง ต้องทำเท่านั้นครับต่อให้ผมบอกแบบ แต่ละคนก็เจอประสบการณ์ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเจอแบบยิ่งใหญ่แบบสุดยอดไปเลยก็ได้มา มากกว่าที่ผมเจอซะด้วยซ้ำไปร่างกายคุณอยู่เฉยๆไม่ต้องคิดอะไรห้านาทีก็ได้ ออมสินในธนาคาร ทำมันวันละห้านาทีสิบนาที แปดนาทีครึ่งชั่วโมง กับ ไม่ทำเลยเป็นปีแล้วมาทำหนึ่งสามชั่วโมง มันก็ได้ครับสามชั่วโมงนั้นคุณก็จะมีหลังจากออกจากสมาธิคุณจะแบบว้าวรู้สึก ดีทุกคนถึงชอบนั่งสมาธิมากมันรู้สึกดีมากเลยแต่แป๊บเดียวมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเพราะมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวัน สติก็เป็นสิ่งที่เราต้องใช้มันตลอด มันก็ต้องทำครับ ถึงจะรู้